คุณเคยได้ยินเรื่องราวของยาน Ares 6 ไหม ภารกิจสู่อังคารที่ไม่มีใครกลับมา เรื่องราวที่ถูกปิดผนึกไว้ในแฟ้มลับสุดยอดของนาซาว่ากันว่ามันคือความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศ แต่คุณเชื่อไหมว่าอาจมีอะไรมากกว่านั้นซ่อนอยู่ 6 ชีวิต 6 นักบินอวกาศผู้กล้าหาญ พวกเขาออกเดินทางด้วยความหวัง ความฝันที่จะเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เหยียบพื้นผิวดาวอังคาร การสื่อสารในช่วงแรกเป็นไปอย่างราบรื่น พวกเขารายงานถึงความงดงามของดาวเคราะห์สีแดง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป สัญญาณรบกวนเริ่มแทรกเข้ามาในการสื่อสาร เสียงแตกพร่าที่ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบที่น่าขนลุก ก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปอย่างถาวร นาซาพยายามทุกวิถีทางที่จะติดต่อพวกเขา แต่ไร้ผล แล้ววันหนึ่ง สัญญาณอ่อนๆถูกจับได้ มันเป็นเสียงของนักบินอวกาศคนหนึ่ง กระซิบถ้อยคำที่ทำให้ทุกคนขนลุกเกรียว พวกเราไม่ใช่คนเดียวที่นี่ นั่นคือคำพูดสุดท้ายที่เราได้รับจาก Ares 6 ภารกิจกู้ภัยถูกส่งไป แต่เมื่อไปถึง ยาน Ares 6 จอดสนิทอยู่บนพื้นผิวดาวอังคาร ประตูเปิดอยู่ แต่ไม่มีร่องรอยของนักบินอวกาศทั้ง 6 ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการต่อสู้ มีเพียงความว่างเปล่าและความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว ว่ากันว่าบางครั้งในคืนที่ท้องฟ้าโปร่ง คุณอาจเห็นแสงสีแดงจางๆ ส่องประกายจากดาวอังคาร นั่นอาจเป็นสัญญาณจาก Ares 6 หรือบางทีอาจเป็นสัญญาณจากสิ่งอื่น ที่กำลังรอคอยเราอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงแห่งนั้น เรื่องราวของ Ares 6 จบลงตรงนี้ แต่ปริศนาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น คุณอยากรู้เรื่องราวต่อไปไหม เรื่องราวที่อาจเปลี่ยนความเชื่อของคุณเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล